What, what, what?
อ่า
Ghost is fear.
พี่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 ต้องช่วยแปลด้วย พี่
What story? What story? กา มินทุกคนทุกคน
Ghost story.
Hey hey hey
now now what about talk?
อุ้ยอุ้ยระวัง
I
no
ระวัง
no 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 smile
อ่า
because about God
อ่า
Ghost.
God เธอ
เออ โอ
Ah.
เอาแบ้ บเอาแบบ number one God you meet in Korea อืม
You นะ you you experience นะ
มีบอกมีคนบอกว่าตอนนี้อยู่เกาหลีพอดีตายพอดี
เออ
How can say?
มา
you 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 see ghost?
Yes.
You see ghost?
Yes.
เฮ้ยพี่
Many times.
You
<laughs> James.
เฮ้ยผีเกาหลีเหรอเออเออ
I
เกาหลี ghost
yes, in Korea, my my then my, in Korea before ten year, people maybe maybe before nine,
อ่ะประมาณสิบปีที่แล้ว
ten year ten year
อ่ะ
uh, maybe maybe maybe.
ประมาณประมาณ
อ่ะอ่ะ
Uh, my dance hall and when they sleep.
ไปนอน
sleep ใน hall dance อ่ะ
Yes, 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 yes.
อ่า
Uh, when but uh, I want to wake up,
อยากตื่น
but but my hand and my body, my my foot and my leg don't move,
แต่แขน ชาผีอำ เอาแล้วไงมึง อ่าขยับไม่ได้
don't move. Uh, I want to uh, and open eyes, ding,
เปิดตา
but ghost ding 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 ding.
ติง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 
Yes, ding. I see, I see ghost. Yes, same. Um, long hair.
ผมยาว
Yes, white dress, long dress.
แล้ว and
long dress white white เหรอ
Yes, put put don't see. Oh?
แล้ว watermelon ไหม
I don't know. Uh, what?
แตงโมคืออะไรวะ
<laughs>
ไม่แบบคือผมยาวแล้วก็คือ big ไหมอยากรู้
โอ้
แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง
โห
อ่ะต่อก็คือบอกว่าเขาบอกว่าตอนนั้นเขาหลับอยู่ในฮอในฮอการเต้นแล้วพอจะตื่นมาปุ๊บอะมันตื่นไม่ได้
แล้วเหมือนผีอำ
คือมันขยับแขนขยับขาไม่ได้แต่พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บอะ
มึงดูนมผีอีก
เห็นเป็นเป็นผีผู้หญิง
ผมยาวใส่ชุดสี
girl
ขาว
ghost girl girl ghost
Girl, girl, girl.
พุ่งตึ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 งเข้ามาผมยาวสีขาว long hair ผมยาวแต่คือไม่รู้ว่า watermelon ไหมอ่ะต่อต่อ keep going keep going don't don't not funny เออ
กู ปวดหัว
Yes, okay. <laughs> Not funny watermelon, please don't, don't please, please.
อ่า อ่า
Why you question watermelon?
no no keep going
อ่ะ
Okay.
อ่ะ
โอเค anyway he asked I want to know big ไม่ big
พี่เจมส์อย่าพูดเรื่องนี้ดิอ่ะต่อต่อต่อ keep going
melon or apple
Uh, may, may,
keep going อ่ะ
some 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 some
yes, yes, maybe, may, maybe, maybe orange.
อ่า some some นิดนิดอ่ะประมาณนี้ครับนิดนิด
Uh,
เออนิดหน่อยนิดหน่อย เออ
but half, half face, half face ghost ting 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 ting, and there, I, I see.
พอใจมั้ย เออ
Oh, 잠깐만. 어, can't, how can't, how can't.
โอ้ทำยังไงดี
อ่ะแป๊บ
ไม่รู้จะทำไงดี
คือคือ
I speak not good. Oh.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I I can predict
And ghost there. 뚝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 .
ก็
I see the, the.
step step นั่นมาที่หน้าผีเด้งมาที่หน้า
But uh, my eyes don't close, don't close. I don't know.
แต่ตามันไม่ปิด
Can't.
ไม่ไม่เราอะปิดตาไม่ได้เพราะกลัว มาก
Yes, I want to dig, but but don't don't can't can't
คือ อยากหลับตาแต่หลับไม่ได้
beat can't beat can't
เออแคน
เออ คัน
beat beat
ปิด
ปิดตา
and and ten ten second ten second.
สิบวิ
뚜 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 Go outside.
อ๋อพอพอ
สิบวิที่ต้องมีกับผีนะแล้วก็พอสิบวิปุ๊บสามารถวิ่งได้
ต้องจ้องเขา
เออ
แต่ต้องบอกก่อนผมจะได้คุยเข้าเรื่องพี่พีคคือ half อะครึ่งหน้าของเกอเกอเกอ ghost อะ
Yes, yes, I don't know what happened.
แบบ อุบิเหตุเยอะแบบน่ากลัวน่ากลัวเยอะ
Yeah, very 과.
คือครึ่งหนึ่งเละแปลว่าผีตัวนั้นต้องประสบอุบัติเหตุใช่ไหมพี่
ไม่เจอที่ไหนอ่ะ
님,
ไม่คือเจอที่ Korea ครึ่งแค่ครึ่งหน้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ที่ไหนแบบในบ้าน
ในในฮอในฮอเต้นพี่ คือถ้าครึ่งหน้าเละเนี่ยคือเป็นเจออุบัติเหตุมาใช่ไหม
อ๋อ
음.
พี่อยู่โรงพยาบาลพี่ต้องรู้
ก็ก็น่าจะใช่ครับ
อ่ะ you
ไม่แต่มันอยู่ในโรงเต้นไงเขาอาจจะเต้นแรงแล้วหน้าแถลกจะไปกับพื้นหายไปข้างหนึ่ง
น่ากลัวอยู่นะพี่แป๊บนึงเอ้ยอ่ะ
เมื่อ
ghost อ่ะอ่ะ ghost half
Ghost half.
half half คือแบบ not good อ่ะ yeah
Yes, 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 not good.
อ่ะ because you you think because you thinking because before she die because
Uh, Maybe I think uh, two, two, two. I think uh, uh, I think one uh fire,
สอง เหตุผล
fire
ไฟเผาหน้า
fire, and I think one uh boyfriend, boyfriend.
ไฟไหม้
Tick, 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 tick.
ขอทำร้าย
ออกปว อ่าโดนทำร้าย
Yes, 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 yes.
อ่ะจากที่ฟังแล้ว
ตาย
ไปนอน
finish
เอาง่ายอย่างนี้เลยเห รอ
finish finish
เอ้ยต่อคือ
โอเค story finish มันก็โยนเลย
คือจากที่ผมฟังนะพี่
โอเค Korea ghost
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับมาที่หนึ่งที่โรงพยาบาลอ่ะคือตอนตอนที่ตอนที่พ่อพ่อหนูเจอคือเขามีเซนส์
ไฟไหม้ไม่ได้ อืมต่อพี่พี่ อ่ะ
คือที่เจอก็เห็นเฉยๆ
อืม
ไม่ทำอะไรแต่ว่าคนปกติไม่เห็นนะครับนี่อยู่มาสิบปีก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เออ
คือพี่พีทอะเดินในโรงพยาบาลต่อให้กลัวแค่ไหนก็ไม่เจอ
ไม่
ไม่
อ่า
อ่ะพี่พี่กลัวใช่ไหมสรุปกลัวผีไหม
ไม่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 
ไม่เคยเจอก็เลยไม่
ไม่กลัว
ไม่เคยเจอ
กลัว
ไม่เคยเจอเลยไม่ได้กลัวแต่เราแต่เวลาไปดูหนังผีอะ
เคยเจอเหรอครับ
ผมผมเคยโดนมาผมเป็นคนไม่เชื่อผีนะ
ไม่แต่พี่ไม่ดูหนังผีสิจะไปดูทำไมอ่ะ
ผมไม่กลัวผีนะ
อ้าว
เอาจริงเหรอพี่ไม่ดูหนังผี
ไม่ดู
โอ้โหเจอแล้ว
เอ้าเราเราไม่เขาเรียกว่าอะไรนะเออ
เราไม่ไปยุ่งกับเขตแดน
ไม่ได้อยากเห็น
เราไม่ไปยุ่งเราก็ไม่เห็นแล้วเราก็ไม่รับรู้ไง
เขาเราไม่ให้เขาไปยุ่งเขตแดนเขา อ่ะ
เออ
แน็กเคยเจอผีอ่ะ
ไอ้แน็กเจอเคอผีเจอเจอผี
ทำไมพี่พูดไม่ค่อยชัดวะเมื่อกี้
เหรอ
เคยเจอ
ใคร
พี่พูดเคยเจออะไรวะฟังแล้วมัน
ไม่เคยเจอผีเหรอ
เคยแต่มันตอนเด็กแล้วพี่ผมไม่เคยอยากจะเหลา
แล้วแล้วตอนโตเคยเจออีกไหม
ไม่กลัวเดี๋ยวผู้หญิงตอนนี้
ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงจริงๆเนี่ยพี่
ผู้หญิงจริงๆด้วยโอ้โห
ผีไม่มีกลัวนะผมสามเอ็ดเนาะเออมาต่อผมขอเข้าเรื่องแบบโหมด
เออว่ะ